บางครั้ง บางคราว เรามัวแต่เอาจิตใจ ของเรานั้น ไปรับรู้แต่เรื่องคนอื่น แล้วก็เอามา ทุกข์บ้าง สุขบ้าง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครเริ่มประพฤติ เริ่มปฏิบัติ ตามหลักธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมครูนั้น ประการแรก ก็คือเราต้อง ดูตัวเราเอง คำว่าดูตัวเราเองนั้น หมายความว่า ดูความคิด รู้ความคิด แล้วก็ ดูตัวเอง อย่าไปมองคนอื่นเขา เขาจะเป็นอย่างไร มันก็เรื่องของเขา เราดูตัวเราเอง แล้วเรารู้จักคำว่า แก้ไขตัวเราเอง ถ้าเราแก้ไขตัวเราเอง สมมุติเรามีความทะยานอยาก มีโลภ มีโกรธ มีหลง เราลองถาม ตัวเราเองสิว่า สิ่งเหล่านี้ มันทำให้ใจของเรา ว้าวุ่น ทำให้ใจ ของเราเป็นทุกข์หรือเปล่า ถ้าเรารู้แล้วว่า สิ่งเหล่านี้ ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ เราก็ต้องรู้จักคำว่า แก้ไขตัวเอง และปรับปรุงตัวเอง ถ้าเราปรับปรุงตัวเราเองได้นั้น ได้ชื่อว่า เราเริ่มละ จากการทำชั่ว เรามีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นมีภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้ว การปฏิบัติกรรมฐานนั้น ปฏิบัติได้ทุกที่ เพราะทุกที่ที่เรายังหายใจเข้า เรายังหายใจออก ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น มันจะเป็นดี หรือชั่ว ก็ขอให้เรารู้ ส่วนเรานั้น จะดับมันได้หรือดับมันไม่ได้ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้พวกเรานั้น จงใคร่ควร รู้ตัวเอง รู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันใจ ของตัวเราเองนี่แหละ อันนี้แหละเรียกว่าเป็นการประพฤติกรรมฐานเบื้องต้น เพราะเราอยู่ที่ไหน ถ้าเรารู้ตัวเราอยู่ตลอดเวลา อันนั้นแหละเรียกว่าการทำกรรมฐาน ในมหาสติปัฏฐานสี่ ที่ว่ากาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม เพราะมันอยู่ทุกที่ทุกหนแห่งที่เราไปไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้พวกเราทุกคน จงพยายาม ดูตัวเอง แล้วแก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง แล้วตั้งจิตตั้งใจ เอาไว้ให้แน่นอนว่า ชาตินี้ เราจะทำดีให้ได้ ชาตินี้เราจะเอาดีให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็นคนดีได้นั้น ขอให้พวกเราจงเอาแต่ความดีมาใส่ไว้ภายในจิตใจของตัวเราเอง ในความคิดของตัวเราเอง